สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะมาทำคลิปย้ายออฟนะครับ ย้ายออฟจากพอนเทล่าไป พายอนอีกแล้วนะครับ ก็คือแถวสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ แถวสุดท้ายที่ผมตั้งใจไว้ก็จะเป็น ย้ายจากพอนเทล่าสิบห้านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ พอนสิบห้าไปย่อนสิบสองนะครับ ที่คิดรอบนี้จะใช้หินราวๆ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ก้อนเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่า จะย้ายเสร็จได้โดยเร็วไหมนะครับ เพราะว่า ผมเตรียมหินแก้มาแค่ สิบคลิกนะครับ ก็คือ สองร้อยสี่สิบ ก้อนประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวถ้าไงไม่ต้องเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมไป test damage ก่อนเนาะ ขอให้แก้จบในโดยเร็วนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็อยากให้มัน ถ้าจบแล้วก็ จะได้ไม่บานปลายนะ แต่คือสองแถวแรกผมผมก็สบายมาแล้วนะ แต่ก็ยังว่าแหละครับว่า ยิ่งจบเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test damage กันเลยนะครับ อ้าวลืมเปิดลิงก์ครับ เอาใหม่นะเพื่อนๆ สักครู่นะครับ เดี๋ยวรอให้มันหายพิษก่อน โอเค เริ่มเลยนะครับ ตอนนี้คีย์ที่แรงที่สุดคือ สิบสี่ล้านนะครับ สิบสี่ล้านโซนิกโบ ห้าหกแปดนะครับ สิบ สิบสี่ ทับ ห้าหกแปดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage ต่อวินะว่าตอนนี้เท่าไหร่นะครับ damage ต่อวิจะอยู่ราวๆยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะ เดี๋ยวผมตีคร่าวๆก็ยี่สิบแปดแล้วกันนะเพื่อนๆ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดแล้วกันกลางๆ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด damage รวมนะครับ damage รวม เป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดนะเพื่อนๆ โอเค โอเคครับ เราก็ test damage เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปถึง เดี๋ยวถ้าไง เดี๋ยวตัดไปหน้าย้ายเลยนะเพื่อนๆ ก็หวังว่ามันจะจบโดยเร็วนะ เดี๋ยวไปหน้าย้ายเลยครับ ครับ เราก็มาหน้าย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะมาดู damage ไอ พี เอส Tag ก่อนที่จะย้ายนะครับ ตอนนี้คือ หนึ่งเก้าสี่เก้าหนึ่งสี่ นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งแสนเก้าพันสี่ร้อย นะครับ แล้วเดี๋ยวเราดูว่าเราจะย้ายไปแล้วจะเป็นเพิ่มไปอีกเท่าไหร่นะครับ ดูดู เอส ที อาร์ ก็ประมาณ สี่พันสองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ถ้าสมมุติผมย้ายเสร็จนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปลอง test damage นะครับ เพื่อนๆ ผมเห็นบางคนบอกว่าให้ใส่แหวน ghost ข้างหนึ่งนะครับ ถ้าผมย้ายออฟครบสาม สามช่องนะ ผมคิดว่าถ้าเราถอดแหวน strength ข้างหนึ่ง strength เรายัง สามพัน นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทีละเรื่องนะ เอาเอาย้ายให้จบก่อนนะครับ ไปเลยครับอ้าว เดี๋ยวนะครับ ทำไมรู้สึกมันจะไม่พอ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวกดข้ามย้ายไปก่อน ขาดเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันนะครับ ไปนักดาบนะครับ ขาดอยู่ประมาณ เอ้าทำไมขาดอะผมผมคิดว่า หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูในคลังก่อนนะครับ ผมพอแป๊บนึง ครับ สรุป สรุปในคลังไม่มีนะ แต่เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมดึงเลยก็ได้ครับ พอจะมี พอจะมีเพชรอยู่บ้างนะครับ ก็มันจะขาดอยู่ หกสิบหก ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวดึงที่หลอมเสร็จเลยนะ เพราะว่าผมไม่มี stamina แล้วครับ หกสิบหก จุกครับ ได้ห้าสิบ ไม่เป็นไรครับ ห้าสิบ ก็จะขาดอีก สิบหก นะครับเพราะว่าตอนนี้ stamina ผมเกลี้ยงเลยนะ อะไรก็ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวออกหน้านี้ก่อน ครับ เราก็จะได้มาพอดีนะ ก็ช็อตนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะไปแล้วได้ strength เลยไหมนะครับ มีช่องหนึ่งเนาะ ช่องสองนี่ผมได้ strength มาเลย แต่มันก็คงจะไม่คิดว่าดวงมันจะแบบขนาดนั้นนะ เดี๋ยวรอบนี้มาลองกันเลยนะครับ ไม่ได้คาดหวังนะครับ ว่าจะต้องไป strength นะครับ โอเคครับ ไม่ไป strength นะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดไปแก้ที่พายอนเลยนะครับ ผมมีแค่สิบคลิกนะเพื่อนๆ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะจบไหมนะ แต่อยากให้จบนะ ถ้าสมมุติจบก็จะได้มาลอง damage กันนะครับ ตอนท้ายคลิป เดี๋ยวเราไปดูที่เมืองพายอนเลยนะครับ ครับ ก็ตัดมาที่หน้าแก้ออฟเมืองพายอนแล้วนะครับ มันจะหนักตรงที่เห็นไหมครับ ตอนตอนช่วง สิบเอ็ด มันจะใช้แค่ สิบแปด ก้อนนะเพื่อนๆ แต่พอ สิบสอง แล้วอ่ะมันใช้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ก้อนต่อคลิกนะ ก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมจะค่อยๆกดนะเพื่อนๆก็ เออมันมีแค่ สิบ คลิกนะ หวังว่าจะแก้ได้ในภายใน สิบ คลิกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นไปด้วยกันครับ เดี๋ยวถ้าไงออกหน้านี้ก่อน ผมก็จะใช้ใช้ step เดิมนะแบบเอ้ย ครับผม เดินเข้ามาแล้วผมขอกดแล้วได้ strength เลยได้ไหมครับ มาลองดูผมจะเข้าทีละสองคลิกนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้ strength ก็ขอขึ้น สิบสาม ก็ยังดีนะครับ มาแล้วครับ เริ่มดูทรงมาแล้ว ช่องสุดท้ายยากเสมอผมว่า ไปครับ ไปอีกสองคลิก ขอนะครับ ผมขอนะครับ อ่าเดี๋ยวเอา P Attack ไว้ก่อนก็ได้ครับ สิบสามเพื่อนๆ ถือว่าวันนี้ผมโอเคแล้วนะครับ แต่คราวนี้ถ้าแก้ได้จะยิ่งโอเคไปอีกนะครับ เพราะว่าที่ผมคิดไว้ผมกะดันช่องนี้ขึ้น สิบสามอยู่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ เผื่อสองช่องนี้จะย้ายไปกีฟนะครับ strength จะเอ้ยมันจะได้ awake เราจะจะได้อยู่เท่าเดิมนะครับ awake เป็น เป็น สามสิบสาม นะครับ รับเลยนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันแต่ละคลิกมันก็ หมดเยอะนะครับ ไปครับ ผมขอ ไม่ขอเวลก็ได้นะครับ ผมขอแค่ strength ครับ แก้เป็น strength ก็พอนะ เอ จี ไอ เหรอ อ่ะ เดี๋ยวรับ เอ จี ไอ ไว้ก่อนนะครับ เปลี่ยนแนวก่อนนะครับ ของมีน้อยนะ ตอนนี้ก็น่าจะไปแล้วเกินครึ่งทางนะ ก็จะเหลืออยู่ราวๆประมาณ สี่คลิกมั้ง อ่ะ ได้เข้าได้อีกสองครั้งนะครับ ก็หวังว่าสี่คลิกนี้จะจบนะครับ ไม่ได้นะครับ เรามาดูกันครับ สองคลิกสุดท้ายนะเพื่อนๆ หวังว่า จะได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวผม รอจนได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าผมจะได้ตัดคลิปมารวมกัน แล้วก็ test damage ตอนท้ายนะ แต่ก็โอเคแล้วนะครับ มันขึ้น สิบสาม นะครับ แต่คราวนี้ก็เหลือแค่แก้ strength ก็ ค่อยๆกดไปนะเพื่อนๆเนาะ M Attack สุดท้ายแล้วนะครับ ขอ strength อันสุดท้ายได้หรือไม่ ไปครับ strength สิบสอง เอาไงดีเพื่อนๆ ผมว่า ไม่รับนะ เพราะว่าผมคิดว่า ดันขึ้น สิบสาม มันยากกว่านะ เพราะว่า อย่างที่ผมว่าแหละ พอแก้ไปเรื่อยๆแล้วเราค่อยว่ากันนะ คือมา strength เจ็ดสิบสอง นะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยว เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมสามารถดึงได้อีกสักสองคลิกไหม ดึงแบบสดเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มี stamina แล้วนะเพื่อนๆ ก็สี่สิบแปด โอ้โห ได้แค่คลิกเดียวนะ มา โอ้โห หนักมากนะเพื่อนๆ หรือจะรับ แต่ถ้ารับ สิบสอง ถ้าถึงตอนที่ผมจะต้อง ไปกิฟต์ผมก็ต้องมาแก้อีกอะ ผมว่าผมทนดีกว่า อ่ะ ลองดูครับคลิกเดียว เพื่ออนาคตนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้า อย่างว่าแหละ ถ้าเกิดแบบเรา เราไปกีฟแล้วเราจะต้องมาปลดอเวกอีกครับ มันก็ต้องมาดันช่องแรกอยู่ดีนะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้มันขึ้นแล้วก็เหลือแค่แก้เนาะ สมมติเราแก้ไปมันขึ้น สิบสี่ ก็บุญหัวไป โอเค เดี๋ยวไปต่อเลยครับ ไม่พูดเยอะครับ คลิกสุดท้าย ขอได้ไหมครับ คลิกสุดท้ายแล้ว ชึบ ชึบ ไปครับ เอ จี ไอ เหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ เดี๋ยว คลิปนี้ผมพอสไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวผมพอสไว้เท่านี้ก่อน แล้วผมแก้ strength เสร็จเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวผมจะไป ทำคลิปที่เป็นแบบ test damage นะ ครับ เดี๋ยวถ้าไงก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยว คลิปหน้าแก้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมา test damage ตอนท้ายให้ดูนะครับ โอเคครับ ครับ เราก็กลับมาแล้วนะครับ ก็ผมก็ไปแก้มาเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ก็ไปเสีย เสียแก้อยู่ราวๆประมาณสิบ เกือบสิบคลิกได้นะครับ เพื่อนๆก็ได้มาแล้วก็เป็น เอส ที อาร์ สิบสาม นะ ตอนนี้ผมก็ออฟย่อนทั้งหมด สาม ช่องที่อาวุธเรียบร้อยนะครับ ก็คือทั้งตัวย่อนหมดแล้วครับ แต่มี มีตรงส่วนมัฟหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมยังเป็นวิทย์อยู่นะ เนี่ยมีวิทย์อยู่ช่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แต่นอกนั้นก็จะเป็นสเตนหมดนะ มันจะทำให้ยืนบอสง่ายนะเพื่อนๆ สมมุติคุณ ไม่อ่ะผมผมว่าผมยืนบอสง่าย ง่ายง่ายเยอะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู P P damage กันเลยนะครับว่า ก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่ผมจะย้ายนะครับ มันจะเป็น เท่าไหร่อ่ะแสนเก้าหมื่น แสนเก้าหมื่นสี่พันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสองแสน หกพันก็ขึ้นมาประมาณหมื่นสองนะเพื่อนๆ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราถ้าไงเราเรามาลอง ดี พี เอส หลังจาก หลังจากย้ายนะครับ ก็คือ คือเราก่อนย้ายมันจะเท่านี้นะ เดี๋ยวเราค่อยๆมาพูดกันทีหลังนะเพื่อนๆว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับ อันนี้คือก่อนย้ายนะครับ ก็คือที่ทำไว้นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าหลังย้ายมันเท่าไหร่นะครับ โอเค มาเริ่มเลยนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ใช้ skill เท่ากันนะครับ ไปเลยครับ ตอนนี้ คีที่แรงที่สุด สิบสี่จุดแปด นะครับ เพิ่มมา แปดแสน นะ โซนิกโบ หก หกร้อยสอง นะครับ สิบสี่จุดแปด ทับ หกศูนย์สอง นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะนะเพื่อนๆ คราวนี้ไปดู damage คงที่นะครับ ต่อวิ ดูจากสายตาน่าจะประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ แบบกลางๆแกว่งๆ ยี่สิบเก้าจุดห้า ราวๆนั้น ยี่สิบเก้าจุดสอง อ่ะ ผมให้ ยี่สิบเก้าจุดสอง แล้วกันครับ ยี่สิบเก้าจุดสอง กับ damage รวมนะ damage รวมจริงๆมันอยู่ที่พอๆกันนะเพื่อนๆ มันอยู่ที่จังหวะ Sonic Bow อันเนี้ย ก่อนหน้ามันอาจจะ Sonic Bow แบบตอนท้ายอ่ะ แค่นั้นเองครับ มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะ อืม เมื่อกี้เป็น ยี่สิบเก้าจุดห้า ไหม ใช่ครับ แล้วก็ ไอตัวนี้อยู่ราวๆหนึ่ง เจ็ด ห้าเก้าอยู่ราวๆนี้นะครับ ที่ผม สังเกตได้นะ ก็ damage ที่ขึ้นมาก็จะอยู่พอๆกันหมดนะครับ ก็จะขึ้นมาอยู่ราวห้าแสนหกแสนแต่อันนี้คือ มันเป็นออฟย่อนสิบสามไงครับ มันมันมันต่างกันสองขั้น มันก็เลยอาจจะแรงกว่าแต่หลักๆ คือถ้า ถ้าสิบมาถ้าพรสิบมาย่อนสิบหรือสิบเอ็ดเนี่ยมันจะอยู่ได้ได้ damage ราวๆประมาณสี่แสนนะเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ พูดประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะ มา มาจะมาลองนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนว่าให้ใส่แหวน Ghost ข้างหนึ่งนะครับ จะแรงกว่าหรือเบากว่านะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำ แหวน Ghost เนี่ยนะ ให้เพื่อนๆดูว่าเออใส่แทนข้างหนึ่ง มันจะแรงกว่าไหมนะครับ ค่า ค่าต่อวิ คือแต่แต่ถ้าใส่แหวน Ghost เราจะดูคิแรงที่สุด Sonic Bow อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ เพราะว่า มันจะมีค่าลดไล่มาเกี่ยวนะครับ ก็คือ Sonic Bow จะบ่อยขึ้นทำให้ damage ต้องไปดูที่ damage รวมกับ damage ต่อวินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำนี่นะครับ test แหวน Ghost ข้างหนึ่งนะครับ ใส่แทน แหวน Strength หนึ่งข้างนะครับ ครับ คลิปนี้ ก็น่าจะครบถ้วนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ